สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกม BleachBraveSouls ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวเจ้ายินคู่คิระนะครับซึ่งเป็นตัวละคร ที่มาเป็นคู่นะครับเราสามารถ สลับตัวเปลี่ยนตัวเล่นได้ระหว่างยินกับคิระนะครับยินคู่อิสรุโอเคก็ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องค่าพลังเขากันนะครับ ยินกับคีระเนี่ยมาแบบไร้สังกัดนะครับซึ่งผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นไร้สังกัดทำไมไม่เป็นยมทูตนะครับอันนี้ค่อนข้างแปลกใจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเขาเป็นไร้สังกัดให้แล้วนะครับ เขาเป็นสาย skill โดยกำเนิดนะครับคือตัวเขาเนี่ยค่า SP มาค่อนข้างสูงนะครับมาถึงประมาณ798นะอันนี้ได้จากบวกคัมภีร์ไปนะครับมันเลยเป็น848เขาเป็นถึงผู้สองสังหารก็คือยมทูตและก็ฮอลโลซึ่งเป็นข้อดีนะครับเพราะว่าสังหารได้ถึง2เผ่าซึ่ง ตัวเลือกมากขึ้นนะครับ ลิงก์ของเขาเนี่ยคือลด cooldown skill 12% ก็ยังไม่สูงสุดสูงสุดจะอยู่ที่14อุปกรณ์ที่แนะนำก็ จัดเป็นสาย skill เลยซึ่งไอ้นี้ บวกแค่20นะครับไม่ได้บวก30ก็ไม่ full ผมพยายามแล้วเว้ยทุกคนพยายาม re-op ผมเสียไปเนี่ย70-80 พู่กัน สิ่งที่ผมได้มาคือไม่มีอะไรเลย เพราะว่าผมเป็นบวก20ไปเนี่ยตั้งนานแล้วนะครับนานแล้วแล้วผมก็เสียพู่กันไป80วัน และก็ไม่ได้อะไรเลยคือแบบ โคตรเสียเวลาในการฟาร์มมากเลยนะครับ ถึงผมไม่ค่อยได้ลงพวกพู่กันค่อนข้างบ่อยเพราะว่าเวลาลงเนี่ยแบบ เอามาใช้เนี่ยแบบโอ้โหโคตรเกลือเลยนะครับไอ้นี้ผมก็ดองมาค่อนข้างเยอะด้วย100 กว่าอันผมเสียไป80อัน ไม่ได้ลิงก์ที่ผมต้องการเลยนะครับมันยังเป็นบวก20อยู่นะครับยกนิ้วให้เลยนะครับนิ้วกลางนะครับ ลิงก์นะครับลิงก์ที่แนะนำเนี่ย เอาเป็นลิงก์ลด cooldown นะครับโหพอพูดถึง ของแล้วอารมณ์ขึ้นเลย <laughs> ลิงก์ที่ผมแนะนำเนี่ยคือลด cooldown นะครับหรือว่าใครอยากได้เรื่องของความแรงเนี่ยก็ ใส่พวกไอเซนหรือว่าเพิ่มพลังโจมตี จาก skill ไปก็ได้นะครับจะได้เรื่องของความแรงแต่ถ้าเกิดอยากได้ cooldown เร็วๆแบบผมเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะครับลิงก์ลด cooldown 14% เนาะ ต่อมาในเรื่องของท่าพลังโจมตีหลักกับย่อยนะครับไอ้นี้ผมไม่มั่นใจว่าไอ้นี้เป็นของยินหรือคีระนะครับที่มีเรื่องโจมตีปกติแล้วได้แผลชะกันนะครับต้องขออภัยจริงเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเล่นเลยนะครับไอ้ยินคู่คีระเนี่ย ตัวละครคู่ผมไม่เคยเล่นสักตัวเลยนะครับไม่เคยเล่นเลยยิงยางก็ไม่เคยเล่น ไอ้ลูกน้องของอุคิทาเกะเนี่ยจำชื่ออะไรเนี่ยจำชื่อไม่ค่อยได้ละไอ้นั้นก็ ไม่เคยเล่นเลยยินกับคีระก็ไม่เคยเล่นนะครับนี่จะเป็นเล่นครั้งแรกให้ดูเลยนะครับสำหรับยินคู่คีระ Ability ที่ได้เพิ่มความเสียหายจากโจมตีปกติ 20% ความเสียหายจาก skill เนี่ยเขาให้มา 20 นะครับแต่ผมใส่นี่ไอ้น้ำยาเข้าไปนะครับเลยเป็น 40 เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายอีก 40% เพิ่มขอบเขตโจมตีนะครับไม่ใช่ขอบเขต skill นะอันนี้คือขอบเขตโจมตีก็คือโจมตีปกติอีก 20% เพิ่ม hit skill ด้วยนะครับเมื่ออีกฝ่ายติดพิษหรือว่าติดแผลฉกรรจ์ก็แล้วแต่ติดเพิ่มไปอีก2วิหลบฉุกเฉินบวก1อีกฝ่ายกาดไม่ได้ ตัวละครที่กันโจมตีระยะประชิดไม่สามารถกันได้นะครับไอ้พวกถือดาบใหญ่ กันเราไม่ได้ มาเดี๋ยวไปดูในเรื่องของ gameplay กันนะครับสำหรับคีระกับงิน เราจะไปลงในเรื่องของ น้ำหอมนะครับเมื่อกี้จะพูดหอคอยพูดผิดนะครับน้ำหอมนะครับเราจะไปลงในเรื่องของน้ำหอม ก็มา ก็ศัตรูเป็นอารันคานะครับอารันคากับ ฮอลโล มันสังหารฮอลโลอารันคาเอ้ยมันสังหารยมทูตกับอะไรนะลืม ยมทูตฮอลโลนะครับก็จะมีเผ่าติดมาหนึ่งเผ่าก็คือฮอลโล นะครับงินกับคีระจะตีแรงขึ้นส่วนเพื่อนเราจะไม่ขอใช้นะครับจะได้ไปดูความเก่งของเขาแบบ 100% อาจจะมีตายโชว์นะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ตายเกิดอาจจะโดนอีกฝ่ายไม้ตายสวนมาตาย ก็ได้นะครับต้องมารอดูกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตายเขาเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดพิษมันก็ไม่ safe ในเรื่องของโดนไม้ตายสวน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตายหรือเปล่านะครับเคปจิเนี่ยผมเอามา drop น้ำหอมไปเฉยนะจะไม่ได้ใช้นะครับ มาถึงเขาจะให้เราเล่นเป็นยินนะครับเวลาตีก็จะแบบนี้นะครับ ฮิตสุดท้ายคีระไม่ช่วยด้วยนะครับมาดู skill กัน skill ในเวอร์ชันยินนะครับ ท่าหนึ่งพุ่งไป skill สอง อ๋อคีระเนี่ยเวลาเจอศัตรูเขาจะตีให้ด้วยนะครับ skill สาม ใช้ได้เลย นะครับ โอ้โหโดนยิง <laughs> นี่ จะสังเกตได้ว่าคีระเนี่ยช่วยเราตีด้วยนะครับค่อนข้างดีเขาน่ามีตัวแพ็คคู่แบบตัวตีปกตินะผมว่าน่าจะเก่งนะครับถ้าเป็นตัวแพ็คคู่แบบตีปกติเนี่ยมันกลายเป็นตี2ตัวเลย ท่า3นี่คือเจ๋งนะครับเจ๋งเลย มาดูท่า2ใหม่นะครับสำหรับยิน ท่า2ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ดีมากก็จริง เขาไม่โดน damage ด้วยนะคีระเนี่ยเห็นไหม นี่ท่า2ใหม่นะครับ โอ้ท่า2ใช้ได้นะเอาจริงๆใช้ได้เลยท่า3ผมชอบท่า3มากเลยนะ คือมันออกเร็วนะครับมันออกค่อนข้างเร็วเลย แล้วก็ดูเรียบง่ายด้วยก็โดนทั้งจอ ต่อไปเราจะไปเปลี่ยนเป็นคีระ นะครับ คีระนี้ตีระยะประชิดเหมือนกันนะครับ skill หนึ่ง อ๋อตัวคีระเมื่อตีทำให้อีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ด้วยนะครับโอ้โห โอ้ยโอ้ย ไม่ทันโฟกัสขออภัยนะเกือบตายแล้ว ผมชอบท่าสองคีระ ท่า3ผมชอบท่า3ยินมากกว่านะครับเท่าเรื่อง skill ท่า1ผมก็ชอบท่า1คีระกับยินแทบไม่แตกต่างกันเลย นะครับแทบไม่แตกต่างกัน เหมือนยินจะ ฟัน เหมือนยินจะฟันท่า1ดีกว่านะครับเดี๋ยวดูใหม่ แต่ท่า2เหมือนผมชอบคีระมากกว่านะครับ อ๋อฟันเท่ากันนะครับ2ฮิตเหมือนกัน แต่ท่า3เนี่ยผมชอบยินมากกว่าคีระนะครับ เนี่ยท่า3ผมชอบยินมากกว่าคีระมันจะดูช้ากว่าหน่อยหนึ่ง ท่าสอง เพราะแอนิเมชันด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเลยมองว่า คีระมันดูกว้างกว่าน่าจะเป็นเพราะแอนิเมชันนะครับ ท่าสามผมให้งินว่ะผมว่างินมันดูดีกว่าแต่จริงๆระยะมันเหมือนกันแหละนะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจากที่ผมสังเกตเนี่ย ฟันไปไหนวะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคือมัน เหมือนกันนะครับดูท่าสองดีๆนะ เห็นไหมมันปล่อยตรงนี้ปุ๊บแล้วระเบิดของคีระเนี่ยมันก็เหมือนกันเลย นะครับคีระมันจะเป็นวงตรงนี้เหมือนกัน นี่นะ เห็นไหมมันเหมือนกันเลย ผมว่ามันน่าจะเหมือนกันหมดแหละนะครับแค่แตกต่างตรงลูกท่าทางเฉยๆ เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูท่าไม่ตายกันนะครับ
どんな理由があろうと隊長に剣を向けることは僕が許さない。
คำพูดนี้พูดใส่ฮินาโมรินะครับ โอ้แรงแรงตายไหม ไม่ตายนะครับโดนไม่เต็มที่ หือ อ๋อเขาโดนคีระฟันตาย หรือโดน skill ผมวะ เมื่อกี้คือผมปล่อยผิดด้านใช่ไหมแล้วเหมือนมันคิดออกมาไม่ครบ เขาน่าจะเจอคีระฟันตาย โดยรวมนะผมโอ้โหนี่ผมลง5 ครั้งเหรอวะเนี่ย ผมนึกว่าลงครั้งเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดยรวม เก่งนะครับเก่งก็หลายคนก็รู้แล้วว่ามันเก่งนะครับก็พอดีผมเพิ่งจะได้มาไม่นานนี้เนาะก็เลยเอามารีวิว เอาจริงผมว่า ประสิทธิภาพในการดึงเนี่ยมันทำ damage ได้ก็จริงแต่ผม เวลายินไอคีระเนี่ยไปตี monster ผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้เว้ย เราถอยมาแล้วใช่ไหมไอคีระมันยังตีอยู่มันทำให้ monster กระจายตัวกัน แล้วพอเราปล่อยท่าที่มัน ไม่กว้างมากสมมติมันอยู่คนละจุดเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือปกติมันต้องเดินมาแบบพร้อมกันแต่ไอคีระเนี่ยมันไปตีตรงนี้นอนอยู่ นะครับมันจะทำให้ไม่โดนตัวนี้เวลาเราใช้ skill เพราะว่ามันอยู่ไกลกว่า นะครับผมอยากให้แบบ มันเดินมาพร้อมกันแล้วผมได้อัด skill ทีเดียวมากกว่าเนาะแต่นั้นก็คือความเรื่องของความแรงไม่พอแต่ถ้าเกิดความแรงพอเนี่ยมันตายได้แต่เราปล่อย skill แล้วล่ะ นะครับเอาจริงๆถามว่าคู่หูออกไปตีเอง มันได้ไหมมันมีประโยชน์ไหมมันก็มีนะครับมันทำ damage เพิ่ม ใช่มันทำ damage เพิ่มแต่ว่ามันจะดึงมาไม่ครบนะครับ ต้องลองเล่นเป็นไฮบริดดูนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้คู่หูเราเนี่ยมันจะอิงจากค่า status
いらっしゃい。
ของ ATK เราหรือเปล่านะครับผมไม่มั่นใจถ้ามันอิงจากค่าพลัง status เนี่ยผมว่าเล่นสายไฮบริดเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่า1มันได้ตัวคีระหรือยินเราเป็นตัวไหนอยู่เนี่ยคู่หูเราจะไปตีนะครับ ตอนนี้ทุกตัวมาเนี่ยไอ้พวกแพ็คคู่เนี่ยผมก็เห็นเป็นสาย skill น่าจะทุกตัวนะครับจะมีเป็นหญิงหยางจาก The Movie 2แล้วก็ ไอ้ตาหนวดอะตาหนวดกับผู้หญิง <laughs> ชื่ออะไรสักอย่างอะจำชื่อไม่ได้นะรุ่นน้องอุคิทเกะนะที่เป็นอันดับ3คู่อะไอ้ตัวนั้นอะก็ เล่นคู่เป็นตัวคู่ที่ใช้ skill เหมือนกันแล้วก็เป็นคีระงินก็ skill เหมือนกันตัวล่าสุดอย่างซุยฟงกับโยริจิก็สาย skill เหมือนกัน ผมรอที่จะ ดูว่ามันจะมีตัวแพ็คคู่ที่เป็น ATK ปกติหรือเปล่าถ้ามีตัวแพ็คคู่ที่เป็นสายตีปกตินะ แล้วเป็นตัว PVP นะผมว่า น่าจะเก่งเอาเรื่องน่าดูนะครับถ้าเกิดเขาอิง จาก ATK ตรงนี้เนาะมันน่าจะแบบโหดจัดอะทุกคนผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวที่แบบ สะเทือน PVP ได้ถ้ามันมานะถ้ามันมีนะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่าอันนี้แค่ความคิดผมเล่นๆเฉยๆนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีในอนาคตน่าจะมีนะครับก็ต้องไปดูอีกทีว่ามันจะโกงอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะครับอาจจะไม่อิง ATK ตามนี้ก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคีระกับยิน
ついておいで、
ก็
いずる。
เก่
はい。
งเลยนะครับเก่งถือว่าเก่งเลยนะครับสำหรับคีระกับยิน skill ก็โอเคตอนผมเห็น skill 3ยินครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดว่าแบบมันเร็วมากนะครับแต่ ใช้ไปเรื่อยๆผมก็มองว่ามันไม่ได้เร็วอะไรเวอร์นะเอาจริงๆมันก็เท่าๆกับคีระแหละ นะครับ skill แอนิเมชันออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ ดูเวอร์มากนะผมนึกว่ามันฮิตเดียวแล้วหายแต่จริงๆมัน ค่อนข้างที่จะมีหลายฮิตหน่อยมันจะมีลมขึ้นตรงนี้ เวลาปล่อยท่า3เข้าไป ก็โดยรวมเก่งนะครับตามที่บอกเก่งนะครับก็ใครที่มีก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับแปลกใจสุดก็คือมันเป็นไร้สังกัดนะครับอันนี้คือแปลกใจสุดน่าเป็นยมทูตมากกว่านะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมกันก็ขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดรอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ